ไปบ้าง
สำหรับโชว์ตอนนี้ก็คือก็จะมีเพลงที่ทางพี่ๆแฟนคลับชาวญี่ปุ่นเนี่ยเขา request มาว่าอยากจะฟัง
เป็นเพลงไทย
อ่า
เป็นเพลงไทยด้วยแล้วก็มีเพลงญี่ปุ่นด้วย
เพลงญี่ปุ่นเราทำไงครับ
อะไรนะครับ
เพลงญี่ปุ่นเราเตรียมตัวยังไงครับ
เพลงญี่ปุ่นที่ที่ยากเลยเนี่ยจะเป็นเรื่องของภาษาในการออกเสียงของเขาเพราะว่าพอเป็นภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีแบบ
จำได้ยัง
เหมือน
accent ของเขา
accent เล็ก ๆ ที่เหมือนกับว่าเขาไม่เขาออกเสียงแต่ว่าเราคนฟังแบบไม่ไม่ไม่ได้ยินอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ต้องไปศึกษาซึ่งในเนื้อเพลงเนี่ยจะมีเยอะมากครับผม
อ่าอ่า แล้วจริงๆมันต้องร้องยังไงหรือว่ามันต้องฝึกซ้อมยังไง
ก็ฝึกตามเขาเลยครับ
ก็เป็นคาราโอเกะ
ใช่ ใช่เหรอ
เป็นคาราโอเกะ
ใช่ครับแล้วก็มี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 แบบส่งให้พี่ที่แบบเขาพอจะรู้ภาษาญี่ปุ่นช่วยเช็คดูด้วยว่า
ฟังได้ไหม
เราเนี่ยออกเสียงถูกต้องไหมหรือว่าออกเสียงเพี้ยนไปขนาดไหนอะไร
อันนี้คือสิ่งที่หนักใจ
ใช่ครับ เพราะว่ามันมันไม่ใช่ภาษาบ้านเราด้วยนะครับ
เอ่อเตรียมไปกี่เพลงคะ
ประมาณ สิบ สิบครับ ประมาณสิบ
โอ้โหสิบเพลงนี้คือรวมทั้งเพลงไทยเพลงญี่ปุ่น
ถูกต้องครับผม
คอนเสิร์ตกี่
อ่ะแล้วเพลงไทยที่เขา request มาคือเพลง
บอกได้ไหมครับ
ไม่ได้
ได้
เก็บไว้เก็บไว้ให้เขา
เก็บไว้ก่อน
อ่าไว้
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์
ไว้ก่อนแล้วกันครับผมแต่ว่าเป็นเพลงที่พี่ๆแฟนคลับทุกๆคนชื่นชอบ
ก่อน อ่า
อืม
จริงๆเขาน่าจะส่งมาหลายเพลงที่เขาอยากฟังแต่เราเลือกจากอะไร
ใช่ครับ เลือกจากเป็นเพลงที่คิดว่าทุกคนน่าจะคิดถึงด้วยครับผม เพราะว่าเพราะว่ามันมันเป็นเพลงที่ที่ทุกคนรอตั้งหน้าตั้งตารอกัน
เออ
อืมอย่าพูดอย่าพูดครับ
อ่ะจริงๆโชว์มันกี่ชั่วโมงอ่ะ
วางไว้
ประมาณสองชั่วโมงถึงนะราวๆนั้น
แล้วงั้นมันมีเพลงสิบเพลงแล้ว part อื่นอ่ะแสดงว่ามี part อื่นมาเยอะมาก
มีเกมมีอะไร
ก็จะมีพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยครับผมเหมือนแฟนมีตทั่วไปเลยครับ
เอาจริงตื่นเต้นมาที่แบบเออจะน่าจะเป็นครั้งแรกของเรากับการไปเจอแบบพี่ๆ inter fan
ใช่ครับผมแต่ว่า ผมแอบได้ยินมาว่าพี่ๆแฟนคลับชาวญี่ปุ่นจะเป็นสไตล์แบบเรียบร้อยนิ่ง
เออใช่เขาจะนั่งนิ่งๆก็จะนั่งนิ่ง
ใช่ครับผม ซึ่งพี่เขาก็แอบกระซิบมาว่า ไม่ต้องตกใจนะ ถ้าเกิดสมมุติแบบไปถึงที่ประเทศญี่ปุ่น แล้วพอไปโชว์อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบพี่ๆเขาจะโบกมือแค่นี้
ๆก็แค่นี้
อ่าอ่าอ่า
อะไรอย่างเงี้ยบอกไม่ไม่ต้อง fail หรือไม่ต้องแป้วอะไรไปนะ
เออ
แต่พี่ๆเขาเป็นอย่างนี้กันแล้วก็
แล้วจริงๆกลัฟต้องเตรียมตัวไงเพราะเราเป็นคนพูดน้อยไม่ได้พูดแบบว่าพูดไปเรื่อยอะไรกันมันมันมันกลัวมันจะเงียบไหมหรือว่ายังไง
กลัวเงียบไหมเราก็พยายามแหละครับ เราก็จะพยายาม entertain พี่ๆทุกๆคนแหละครับผมเพราะว่าเราก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะได้ไปเยี่ยมพี่ๆแฟนคลับเขาบ่อยๆด้วยไปไปครั้งนี้เนี่ยเราก็อยากจะมอบความสุขอะไรต่างๆ ให้พี่เขาครับ
จริงๆอยากจะบอกเขาล่วงหน้าไหมว่าพี่ขยับตัวได้มากกว่าไม่ต้องโบกมือก็ได้อะไรเงี้ย
เอาจริงเอาจริงอยากบอกแต่ผม
วัฒนธรรมเขา
แจ้งให้ทราบ
แต่ผมก็เข้าใจว่ามันเป็นมันเป็น
สถานการณ์
วัฒนธรรม
อ่าวัฒนวัฒนธรรมของเขาแล้วก็ด้วยสถานการณ์ที่ญี่ปุ่นในตอนนี้ด้วย
วัฒนธรรม
มันก็อาจจะต้อง safe safe นิดนึงเข้าใจครับ
อ่า แล้วแพ็คกระเป๋าถึงไหนแล้วคะ
แพ็คกระเป๋ายังไม่ได้จัดเลย
เตรียมเตรียมไปกี่ชุดเตรียม
ไปกี่วันเนี่ย
ผมผมจะเป็นสายที่แบบชอบจัดก่อนไป
ไปกี่ชุด อ่า
ก็คือพรุ่งนี้บินก็คือคืนนี้เลย
อะไรอย่างนี้ ใช่ครับ เพราะว่าเราจะได้แบบเช็คทั้งหมดทีเดียวเลยว่าเราเอาอะไรยัดไปหมดหรือยังเดี๋ยวถ้าเกิดสมมุติเราใส่วันนี้แล้วพอวันจะไปเราก็ต้องมานั่งเช็คอีกว่าเอ๊ะลืมอะไร
อ่า
หรือยัง
ครบอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
สิ่งที่ขาดไม่ได้คือ
ยัง
สิ่งที่ขาดไม่ได้เลย
อาสา
เอาไปได้ครับ
เอาอาสาไปด้วยอาสากระเป๋าไปด้วย
เอาไปได้ครับ <laughs> เอาเป็น พาสปอร์ตครับ
<laughs>
ง่ายสุด
งานนี้เราเตรียมไปกี่ชุดอ่ะจริงๆแล้ว
หมายถึงที่โชว์หรือว่า
ที่โชว์
อ๋อที่โชว์ใช่ไหมที่โชว์ก็น่าจะประมาณ
ที่ที่โอที่โอ
ห้า ห้าชุดประมาณราวๆนั้นห้าชุด
พี่ว่ากลัฟตื่นเต้นจริงนะเนี่ย
ตื่นเต้นตื่นเต้นครับ
อ่า
ดูแบบว่าดูไม่รู้จะต้องเตรียมอะไรไปบ้าง
ใช่เพราะว่ามันเป็นครั้งแรกของเราด้วยที่แบบได้มีโอกาสไปแฟนมีตหาพี่ๆแฟนคลับชาวญี่ปุ่นครับ
แอบแอบไปสืบไหมคะว่าเขาเตรียมโปรเจกต์อะไรไว้เซอร์ไพรส์เรา
มีครับมีอันนี้แอบส่องทวิตเห็นบ่อยมากครับผม
เออ <laughs> มันจะไม่เซอร์ไพรส์แล้วสิ
ส่องเห็นเต็มทวิตเลยครับ
แสดงว่าเราก็ต้องตามไปเก็บโปรเจกต์ที่เขาแต่ละที่ใช่ไหม
ก็ถ้ามีโอกาสหรือว่าเป็นทางที่เราจะต้องผ่านพอดีก็อาจจะแวะไปครับ
ครับรู้สึกไงว่าตั้งแต่พอเราพอเรามีชื่อเสียงตั้งแต่พอโควิดมันมาชื่อเสียงเราก็อยู่ในโควิดแล้วพอวันนี้มันได้ไปอย่างเงี้ย เขายังติดตามเราเรามันดีใจแค่ไหน
มัน อ๋ออยู่มันอยู่ในโควิดก็ก็ดีใจแล้วกันครับผมเพราะว่าอย่างที่ทุกคนทราบว่าช่วงโควิดเนี่ยก็
ไม่ได้ไปไหน
ไม่ไม่มีใครได้ออกไปหาพี่ๆ inter fan อยู่แล้วและแต่พี่ๆแฟนคลับหลายๆคนเนี่ยซึ่ง หลายๆคนเขายังไม่มีโอกาสได้เจอเราเลยแต่ว่าเขาก็แบบ รักเราแล้วแบบคอย support คอยทุกๆอย่างคอยช่วยปั่นเทรนด์ไม่มีโอกาสได้มาดูก็ดูผ่านไลฟ์คอยติดตามทุกๆอย่างเราก็อยากจะ
อืม
กลับไปมอบความสุขให้เขานั่นแหละครับ
อย่างพอมันมี meeting นี้แล้วมีประเทศอื่นที่เขา
ตอบแทนเป็นการตอบแทน
request มาไหมว่าอยากเห็นตัวเราเป็น
สี่ห้า
มีครับตอนนี้ก็ พูดได้ไหมครับ
สี่
พูดได้แล้วนะครับ
สี่ สี่อีกสี่ที่
ไม่ประกาศ
โอเคได้ครับผมก็หลังจากนี้หลังจากเอ่อ
ต่อไป
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นกลับมาแล้วก็จะไปที่เวียดนามต่อครับผมหลังจากเวียดนามเราก็จะมีเกาหลีแล้วก็มีฟิลิปปินส์ด้วย
เวียดนามแล้วก็เกาหลี อ่า
อ่า
อืม
แล้วก็สิ้นปีที่ไทย
อ่าใช่ครับที่ไทยก็ มี
ตอนสิ้นปี
อะไรครับ
เออ
อ่าใช่ครับ
อ่า
เออ
โอเค
ตามด้วยกันเนี่
โอเค
อ่ะ
ยเทวพรหม
อ่ะเปิดกล้องแล้วเปิดกล้องแล้วใช่ไหม
ใกล้ถึงไหนแล้วที่ว่าพรม
ใช่ครับผมดวงใจเทวพรหมใช่ไหมครับ
เป็น เป็นไงครับ
ก็แอบยากครับแอบยากแอบยาก
ยากตรงไหน
โอ้ยอย่าขยับเยอะสิ
ยากตรงยากตรงด้วยความที่เป็นพีเรียดด้วยครับผมจริงๆมันก็ไม่ได้พีเรียดจ๋าขนาดนั้นหรอกแต่ว่าด้วยคำพูดของคนในยุคนั้นกับในยุคนี้มัน
อ๋อ
สมัย
ก็จะแตกต่างกันครับผมมันก็จะมีหลายๆประโยคที่อาจจะไม่ค่อยเข้าปากเราก็ต้องพยายามฝึกให้มันเข้าปาก
ต่างกัน ต้องต้องฝึกเวลาอยู่บ้านไหมวะ
ใช่ครับเราต้องท่องบ่อยๆครับผมแต่ว่ามันก็มันก็อาจจะมีดัดแปลงได้นิดหน่อยแหละครับผมนั่นแหละครับ
แต่หน้าของเราดูเป็นพีเรียดคิวบอยมากเลยนะ
อ่ะ
เออ
เป็นแบบเป็นแบบ เอ่อพีเรียดโอป้าอย่างนี้ได้ไหมครับ
เออ
ได้ฉายาใหม่
จริงๆมันยากกับการที่หาแบบว่าชุด costume อะไรมาเพราะว่าด้วยหน้าเราก็แบบเป็นเอกลักษณ์อะไรอย่างเงี้ย
แต่จริงๆ costume ที่ผมใส่เนี่ยผมเคยเห็น costume แบบนี้นะเพราะว่าพ่อผมแต่ก่อนก็แต่งตัวแบบนี้เลย
อ่า
อ๋อ
จะเป็นแบบเสื้อเชิ้ตโคร่งๆหรือว่าแล้วก็เป็นแบบกางเกงแบบขากระบอกใหญ่ๆเสื้อเชิ้ตตัวใหญ่ๆนิดนึงซึ่งเห็นก็พอเราแต่งออกมาก็เออเหมือนพ่อเหมือนกันนะ
อืม
ขึ้นภาพ
อะไรอย่างเงี้ย
นึกภาพพ่อตอนวัยรุ่นเลยเหรอ
ใช่ครับเพราะว่าแต่แต่ก่อนตอนที่พ่อทำงานประจำอยู่พ่อเขาแต่งตัวแบบนี้เลยใช่ครับ
มีมี costume มายืมชุดพ่อบ้างไหม
อ่าไม่มีครับไม่มี
อ๋อยัง
แสดงว่าตอนนี้ก็คือมีเรื่องเดียวที่จะต้องถ่าย
ใช่ครับตอนนี้ก็เหลือแค่ดวงใจเทวพรหมเรื่องเดียวครับ
อื
เหลืออยู่เยอะไหมกี่คิวครับ
ถามว่าถ่ายถ่ายไป
กี่คิว
ได้กี่คิวดี
<laughs> ได้
ถ่ายไปกี่คิว
กว่า
กี่คิวดีกว่าครับ
ดีกว่า
อ่าอ่า
ผมก็
หนึ่ง
ตอนนี้ก็ได้ประมาณ สองถึงสาม คิวเองครับผม
ก็แสดงว่า
จริงๆมันต้องใช้เวลานานไหมเพราะว่ามันต้องถ่ายพร้อมกันห้าเรื่อง
ก็อีกอีกยาวครับยาว
เป็นปีเป็นปีแน่ๆ
นานนะครับผมว่านาน นานมากเพราะว่า
เพราะต้องไปแจมเรื่องอื่นด้วย
ใช่ครับแล้วด้วยเรื่องคิวอะไรด้วยอะไรหลาย ๆ อย่าง ซึ่งมันอาจจะต้องเคลียร์กันค่อนข้างนานนิดหนึ่งครับผม
ไม่ได้ไปแจมครบทุกเรื่องอย่างของตอนอื่นๆ
ตอนนี้มีเรื่องเหลือเหลือเรื่องของพี่ก้าวมั้งครับ ที่ยังไม่ได้ไปพรพรชีวันพรชีวันที่ยังไม่ได้ไปครับผมส่วนเรื่องอื่นเรามี
ชีวัน พรชีวัน
ไปหมดแล้ว
โอกาสได้ไปแจมมาหมดแล้วครับ
แต่พรชีวันก็ไปถ่ายต่างประเทศ
ใช่อยากไปมากครับผมเอาจริงๆน่าจะแบบเออภูทะเนศตามไปที่สวิตอะไรอย่างงี้นะครับ
เขาใหญ่
เอ่ออ่าก็เดี๋ยวแต่ยังไงก็ฝากละออจันทร์ของเราใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมก็ขอฝากละออจันทร์ด้วยนะครับผมก็สนุกแน่นอนครับผมก็จะเป็นแนวแบบ โรแมนติกแฟนตาซีละกัน แล้วก็จะมี comedy มีดราม่าสอดสอดไส้เล็กๆน้อยๆครับผมก็ฝากติดตามด้วยครับ